จังหวัดระยองนะครับร่วมกับกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองการทำการแถลงข่าวกรณี หาข่าวพบว่ามีกระบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่เป็นยาบ้านะครับ ตาม
หากพร้อมแล้วนะครับขออนุญาต ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ท่านได้กรุณาท่านแถลงข่าวครับผมผู้ว่าครับ
ครับ ซึ่ง มีผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดประมาณ2รายในเบื้องต้นอีก1รายตอนนี้ทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับถือว่าอันนี้ต้องขอขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่ดำเนินการเพื่อความอุ่นอกอุ่นใจของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับการอดทนในความอดทนในการแสวงหาการกดดันต่างๆครับจนประสบผลสำเร็จ
สีขาวกรอบป้ายทะเบียนรูปโดเรมอนนะครับทางกองกับสืบเลยแบ่งกำลังรถทั้งหมด8คันนะครับ อยู่ตรงทางร่วมเวลาเกิดเหตุเนี่ยก็ประมาณเที่ยงประมาณตีหนึ่ง ตีหนึ่งครึ่งนะครับพบตำหนิรูปพรรณรถดังกล่าวครับก็ไล่ติดครับปรากฏว่าในขณะตรวจสอบเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยมีการพูดคุยผ่านแอปพลิเคชัน เพื่อนัดหมายในการส่งยานะครับแล้วก็ในการตรวจสอบ ภายในรถเนี่ยเราก็พบ ก็ได้มีการทำข้อมูลเพื่อที่จะออกหมายจับในคดีสมคบแล้วก็ในเรื่องของการฟอกเงินต่อไปครับขอบคุณครับ
ปลายทาง ยุโรป จีนหรือ
จะมีการแกะดูไหมครับขอดูหน่อยครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ บันทึกภาพครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ บันทึกภาพแล้วก็ขออนุญาต
จากภาคเหนือนะครับ แล้วก็ ไหลลงมาพักในพื้นที่ภาคกลาง นะครับแล้วก็กระจายเข้าสู่พื้นที่บริโภคคือภาคตะวันออกนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ระยองชลบุรีนะครับรายหนึ่งนะครับ ก็ราคาณวันนี้นะครับก็ประมาณ1มัดนี่เรา 2,000 เม็ดอยู่ที่ประมาณ 30,000 40,000 เองนะครับเพราะราคายาบ้าอัตราเฉลี่ยแล้วต้นทุน
กองกับการสืบสวนนะครับว่ามีการสืบทราบนะครับว่า เครือข่ายค้ายาเสพติดเนี่ยโดยผู้ต้องหาเนี่ย จะมีการส่งมอบยาเสพติดนะครับในเส้นทางแกลงถึงปากทาง คลองทุเรียนนะครับในจะมีการตาม PowerPoint ข้างบนนะครับจะมีการส่งมอบยาเสพติดนะครับจะ
สามารถของ ท่านผู้กำกับสืบสวน แล้วก็ทีมงานนะครับด้านหลัง ที่ได้เป็นผู้ปฏิบัติ จับได้ตอน หลังเที่ยงคืนนะครับเฝ้ามาตั้งแต่หัวค่ำ กว่าจะเสร็จเนี่ย เช้ามืด เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวให้ท่านผู้กำกับสืบ
แกะอะไรดมไหมวะ
หอมไหมเนี่ย
เดี๋ยวนี้มันราคามันถูกลงแล้วครับ
อันนี้หกอันนี้2,000แค่นี้ทั้งหมดมี3 มัด
อ๋อ3 มัดเหรอ อ๋อนี่พัน ราคาประมาณ3 ล้าน
3 ล้านเหรอครับ
ราคาส่งใช่ไหม หรือราคาขาย
แล้วนอกจาก Y1 มันมี Y อะไรไหมมีรหัสไหมครับ Y1 Y2 ไอราคาเท่านี้
ต้องถามผู้ว่าไม่รู้ถามคนนี้
มันมีนอกจาก Y1 ไหมครับเพราะว่ามันมี
สามมัดอันนี้
ถ้ารูปเครื่องบินนี่จะปรากฏที่วังจันทร์นะครับก็ จะเข้ามาจากตะวันตก
มาละ2,000
การจราจร
คือมันเป็นยี่ห้อ
ใช่รหัสเหมือนกับยี่ห้อแฟซ่ายี่ห้อ
นายอย่างนี้มีแผนที่จะ ทำลายเมื่อไหร่ครับนาย
ก็อยู่ประมาณนี้ครับ
ของที่เรา รถใหญ่นะครับก็จะบอกแล้วว่าวันนี้ต่อไปกับท่านที่คิดจะทำไม่ดีในจังหวัดระยองท่านคิดผิด